ใบนี้เนาะสำหรับคลิปนี้เนาะเขาจะมาเรียนวิธีการสร้างกราฟิกเนาะก่อนอื่นมันเขาต้องสร้างต,า,ตารางข้อมูลให้มันครบถ้วนก่อนเนาะ mm hmm. สำหรับวิธีการสร้างเนาะเขาจะทาสีตา,ตารางตัวที่เป็นข้อมูลเนาะหลังจากนั้นจะมาเข้าที่ insert ์ตเริ่มมาเข้าที่ตัวนี้เนาะ chart อาร์ซีโอชาร์ตน้อเลือกตัวนี้เนาะ สังเกตเห็นว่าจะเห็นรูปแบบของชาร์ตขึ้นมาเนาะเขาจะเลือกที่อ้อจะมีหลายๆรูปแบบเนาะแบบที่หนึ่งจะเป็นคอลัมน์แบบที่สองเนาะจะเป็นไลน์เป็นเส้นเนาะแบบที่สามเนาะเป็นแบบวงมันเนาะแบบที่สี่นั่ตัวนี้เนาะแบบที่ห้าแบบที่หกจะเป็นรูปแบบคณิตศาสตร์เนาะแล้วก็มีหลายๆแบบเนาะที่เขาจะเลือกใช้เนาะ่แตสำหรับ ชาร์ตตัวนี้เนาะเขาจะเลือกเป็นแบบคอลัมน์นี่นี่เขาสามารถเลือกเอาเนาะทีนี้คือจะเลือกเอาตัวนี้เนาะเป็นแบบ 3D เลือกเอาตัวนี้เลยคลิกหลังจากนั้นกดโอเคสังเกตเห็นว่าเห็นชาร์ตของเขาออกมาเนาะจะเป็นแบบนี้เนาะตัวนี้สามารถขยายได้อยู่ในนี้เนาะมันจะมี ข้อมูลต่างๆนะเนาะเขาสามารถปรับแต่งได้เนาะตี่นี้เนาะหมายบวกบวกตัวนี้หมายถึงข้อ,อม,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 มูลเถวจะใส่เนาะคือตัวนี้เนาะเวลาหมายติก๊กจะเป็น title เ uh, นาะของข้อของแกนจำนวนเนาะตัวนี้เป็นชาร์ t title เนาะตัวมาเป็น data label หมายถึงข้อ,อม,มูลของแต่ละท่านเวลาคลิกปุ๊บเห็นตัวเลขออกมาเนาะ เท้าเสี้ยงไว้ก็คลิกออกเนาะต่อมาจะเป็นตัวนี้เนาะ data table data table นี่หมายถึงตัดตารางเนาะตัวนี้จะไปะใช้เนาะต่อมาจะเป็นตัวนี้เนะาะ grid line หมายถึงเส้นเนะท้าหมายติ๊กออกจะมีเส้นขึ้นมาเนาะตัวนี้ตัวที่สองตัวนี้เนะาะ chart style รูปแบบที่เราจะเลือก เรสามารถเลือกตามที่เราต้องการหรือยังต้องากอางตรตัวนี้เนาะคลิกันเลยเนาะวันนี้เนาะจะมีอชาร์จไททัวเราสามารถเขียนได้เนาะวิธีการเขียนหัวข้อเนาะมันก็เปลี่ยนฟอนต์ปก,กติเนาะฟอนต์ก็เป็นเพชรสลาโอทีนะลังจากที่เปลี่ยนฟอนต์เป็นเพชรสลาโอทีแล้วก็สามารถพิมพ์ปก,กติเนาะ สน,นตัวนี้เขาจะสามารถเปลี่ยนฟอนต์นะวิธีการเปลี่ยนฟอนต์คือเขาจะคลิกนะแล้วก็เลือกเปลี่ยนฟอนต์ไปเลยเนาะเป็นลายทีกทีสกเกตว่าหนังสือมันจะปรับให้ออโต้เลยเนาะต่อมาเนะาะจะเป็นวิธีการเปลี่ยนภาพพื้นหลังของอเซ้นแสดงเขาเนาะนะวิธีการเปลี่ยนคือเขาจะคลิกที ครับหรือว่าเส้นแสดงเขานะหลังจากนั้นที่คิกขวาแล้วเลือกที่ format chart area เนาะหลังจากนั้นจะมาเลือกอยู่ตรงนี้เนาะ picture picture or text คลิกเลยเนาะหลังจากนั้นาจะมาเลือกอยู่ที่ insert กันเนาะอยู่ที่ insert นะแล้วจะมาเลือกอ่านี้เนาะ form file หลังจากนั้นถะ้าจะมาเลือกรูปแบบของ ภาพเที่ยวต้องการไปใส่เนาะก็ได้ก็ได้เนาะตัวอย่างคืออยู่นี่เนาะเราจะเลือกตัวนี้เนาะองเงียนภาพองเงียนเนาะคลิกที่อินเซ็ตสังเกตว่าภาพมันจะเปลี่ยนแล้วเนาะหรือว่าต้องการตัวใหม่ก็ได้เลยเนาะเราจะคลิก insert เนาะเลือกอยู่นี่เนาะฟอร์มไฟเลือกรูปภาพ ภาพที่เราต้องการคลิปอ่าพตัวที่มีซีนะเานาะคลิปอินเสิร์ตเาสังเกตว่าูภาพมันจะเปลี่ยนแนวทันทีเลยนะเานาะอ่าวันะวนี้เนาะกรณีเขาต้องการเปลี่ยนเป็นรูปแบบอื่นนะก็ทาสีคือเกานะ่าเนาะแล้วก็มาเข้าทีอินเสิร์ตเนาะเขาชาัดคือเกา่า เนาะหลังจากนั้นเลือกรูปแบบที่อ Charge แต่ยังต้องการเป็นแบบแผ่นมดเนาะาแบบ 3D คลิกกดโอเคเนาะสังเกตเห็นป่ะมุทีทอ่ออกมาแล้วเนาะแต่นี้เขาก็สามารถเลือกรูปแบบได้เนา่ยังแบบนี้เนาะามันจะเปลี่ยนรูปแบบนะมันก็าสามารถเลือกรูปแบบตามใจเนาะขึ้นกับความหมักเด้อ เหมาะสมตัวใดก็ใชนะ่ตัวนั้นเะนาะตัวนี้เนาะท่าก็สามารถเปลี่ยนฟอนได้ปกติเนาะเป็นเนพชรศลาดอทุทีมาสำหรับตัวนี้เนาะจะเป็นรูปแบบแผนนนะแ่นมดเนาะแล้วก็มีอีกหลายหลายรูปแบบนะสำหรับวิธีการสร้างชาร์ตหรือการาฟิกเนาะอยู่ใน Excel ก็มีเพียงเตว่านี้เนาะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป हो okay. जाए